บทที่สิบ บุตรีคนที่สองของมหาเสนาบดีที่น่าสงสาร เจ้ากับข้ามันต่างกันคำพูดของหลินซีเหยียนนั้นเป็นเหมือนมีดที่แหลมคมและแทงเข้าไปในใจของหลินหัวเย่อย่างดุดัน นับแต่โบราณกาลมาตระกูลขุนนางนั้นคือตัวตนที่ดูสูงส่งและน่านับถือให้ความเคารพกับผู้ที่ได้สืบทอดสายตรงและดูแคลนผู้ที่ต้อยต่ำกว่าคำพูดของหลินซีเหยียนนั้นได้ย้ำเตือนทุกคนว่าหลินซีเหยียนนั้นคือลูกเมียหลวงในขณะที่หลินหัวเย่เป็นลูกเมียน้อย หลินหัวเย่ที่มีฐานะเป็นแค่สามัญชนแต่กลับพูดถึงเรื่องเสื่อมเสียในตระกูลของตัวเองและไหนจะเรื่องไม่เคารพขุนนางอีกถ้าเป็นกฎหมายในประเทศใหญ่ๆที่ให้ความสำคัญเรื่องของระดับชนชั้นแล้วล่ะก็คงได้ถูกจับไปแล้ว หลินหัวเย่เองก็เป็นคนที่ฉลาดนางย่อมรู้อยู่ถึงสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังคิดอยู่แต่นางก็ไม่คิดว่าหลินซีเหยียนที่เป็นคนโง่เง่าจะใช้เรื่องนี้มากดดันตัวนาง หวนนึกถึงในอดีตที่นางพยายามอย่างมากในการชักชวนหลินซีเหยียนและแกล้งทำเป็นพี่สาวที่ดีต่อหน้าคนอื่นๆเพื่อให้ผู้คนลืมไปว่าตัวนางนั้นเป็นเพียงแค่สามัญชน หลังจากที่ผ่านไปเนิ่นนานไม่เพียงแต่คนอื่นๆจะลืมแต่ตัวนางเองก็ลืมด้วย หลินซีเหยียนก็ได้มองไปที่นางและไม่ลืมที่จะทำท่าตื่นตระหนกและมีสายตาที่อิจฉาในแววตาของนาง นี่เหยียนเอ๋อข้าได้ทำผิดพลาดไปเพราะข้าเป็นห่วงเจ้ามากเกินไปน่าเจ้าไม่ได้โกรธข้าจริงๆหรอกใช่ไหมหลินหัวเย่พูดด้วยสีหน้าที่มืดสลัวราวกับว่านางกำลังอดกลั้นความโศกเศร้าของนางอยู่ หงเอ๋อสาวใช้ที่คอยติดตามหลินหัวเย่ก็ได้อดทนต่อไปไม่ไหวก็ได้คุณหนูรองเจ้าค่ะท่านลืมไปแล้วเหรอว่าคุณหนูนั้นคอยดูแลช่วยเหลือท่านอย่างไรบ้าง หลินซีเหยียนคิ้วขมวดและมองไปที่หญิงสาวที่พูดแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป เมื่อเห็นหลินซีเหยียนเงียบไปหงเอ๋อจึงได้คิดว่าหลินซีเหยียนนั้นรู้สึกตัวว่าตัวเองผิดจึงได้ไม่กล้าพูดออกมา หงเอ๋อจึงได้พูดต่อด้วยความภาคภูมิใจคุณหนูรองควรจะรู้จักความเป็นคนบ้างนะเจ้าค่ะในตอนที่ท่านหิวจนเกือบตายหรือตอนที่ท่านหนาวเกือบตายก็ได้คุณหนูใหญ่คอยช่วยเหลือท่านนะเจ้าคะ ผู้คนรอบๆจึงได้พากันสาปแช่งหลินซีเหยียนที่เป็นสายเลือดโดยตรงว่าพฤติกรรมของนางนั้นแย่มากและไม่รู้จักบุญคุณคน ซางกวนจิ่นได้ฟังที่หงอพูดแล้วก็ได้มองไปที่หลินซีเหยียนแต่ไม่ใช่สายตาเกลียดชังแต่เป็นสงสาร เทียนเอ๋อที่หลบอยู่ด้านหลังหลินซีเหยียนได้ยินเข้าใบหน้าเล็กๆของเขาก็แดงขึ้นมาแล้วออกมายืนด้านหน้าแล้วมองไปที่หลินหัวเย่และหงเอ๋อแล้วพูดอย่างโมโหถึงแม้ท่านแม่ข้าจะไร้เหตุผลและชอบทุบตีข้าบ่อยๆแต่ข้าก็ไม่ยอมให้คนอื่นมากลั่นแกล้งท่านแม่ของข้าแน่ หลินซีเหยียนก็ได้มองไปที่ร่างน้อยๆที่ยืนอยู่ตรงหน้านางแล้วรีสายตาของนางลงแม้จะรู้สึกดีขึ้นมาที่ลูกชายออกมาปกป้องนางแต่จะดีกว่านี้ถ้าเขาไม่พูดประโยคแรกออกมา หลินซีเหยียนยิ้มซึ่งรอยยิ้มของนางนั้นเป็นดังเวทมนต์ที่น่าอัศจรรย์ที่ทำให้ซางกวนจิ่นนั้นรู้สึกตะลึงไปชั่วขณะ เมื่อเขาตั้งสติกลับมาได้ก็ได้พูดขึ้นมาถ้าข้าไม่ได้ยินจากคนในพูดเช่นนี้ข้าก็คงไม่อยากจะเชื่อเรื่องที่ว่าลูกสาวของภรรยาหลวงท่านมหาเสนาบดีนั้นใช้ชีวิตอย่างน่าอดสูเช่นนี้ คุณชายได้โปรดฟังข้าอธิบายก่อนเป็นเพราะนายหญิงใหญ่นั้นเสียชีวิตเร็วเกินไปและท่านป้าเองก็ปล่อยปละละเลยทำให้คนรับใช้ฉวยโอกาสใช้ช่องว่างนั้นทำให้ซีเหยียนถูกดูแลอย่างโหดร้ายหลินหัวเย่มองไปที่สายตาที่รุนแรงของซางกวนจิ่นจึงได้อธิบายอย่างเศร้าโศก ในช่วงเวลานี้เหล่าผู้คนที่มุงดูอยู่ต่างก็ไม่รู้จะเชื่อใครกันแน่ ในขณะที่ทั้งสองด้านกำลังปะทะกันอยู่นั้นหลินซีเหยียนก็ได้พูดขึ้นมาข้าก็ไม่ควรจะโทษเจ้าจริงๆนั่นแหละ คำพูดของหลินซีเหยียนนั้นทำให้หลินหัวเย่รู้สึกยินดีแล้วจากนั้นนางก็ได้แอบด่าในใจนางนี่ช่างโง่จริงๆที่ยังเชื่อคนอื่นพูดง่ายๆอยู่ซีเหยียนเจ้าไม่จำเป็นต้องโทษ แต่ก่อนที่หลินหัวเย่จะได้พูดจบหลินซีเหยียนก็ได้พูดขึ้นมาก่อนข้าต้องขอบคุณเจ้ามากจริงๆที่อุตส่าห์เหลือของที่เจ้ากินหรือใช้แล้วให้แก่ข้า คำพูดของหลินซีเหียนนั้นทำให้ผู้คนเข้าใจในความลำบากของนางได้ทันทีและผู้คนต่างก็พากันสงสารนาง ข้านั้นไม่เคยเรียนมารยาทมาก่อนทำให้ข้าโดนดุทุกครั้งที่ออกมาข้างนอกแม้แต่เฮอเหวินจางที่เป็นคู่มั่นของข้าก็ยังดุด่าว่าข้าหยาบคายเทียบไม่ได้แม้แต่เส้นผมสักเส้นของท่านพี่ ผู้คนพากันมองไปที่หลินหัวเย่แล้วรู้สึกได้ว่านางนั้นไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหญิงงามอันดับสองของเมืองหลวงเสียแล้ว ซีเหยียนที่เจ้าว่าข้าเพราะเรื่องของคุณชายเฮออย่างนั้นเหรอหลินหัวเย่เดินเข้าไปหาหลินซีเหียนแล้วเข้าไปคว้ามือของหลินซีเหยียนแต่นางก็หลบออกมาเสียก่อน ความดุดันปรากฏขึ้นมาในดวงตาของหลินหัวเย่นางสาบานไว้ว่าจะต้องทำให้นางโง่นี่ไม่ตายดีแน่แล้วนางก็ได้พูดด้วยสีหน้ายินดีนี่ข้าก็เคยเกลี้ยกล่อมคุณชายเฮอแล้วนะแต่คุณชายเฮอกลับบอกว่าเขาเห็นเจ้าเป็นเหมือนแค่น้องสาวของเขาเท่านั้น เมื่อได้ยินเข้าหลินซีเหยียนก็ได้พูดอย่างดูถูกหลินหัวเย่เจ้าอย่าพูดไร้สาระข้าไม่เคยชอบเฮอเหวินจางเลยสักนิดกลับกันข้าคิดว่าเจ้าทั้งคู่เหมาะสมกันดีด้วยซ้ำ ซีเหยียนเจ้ากำลังพูดด้วยความโกรธอยู่เหรอสายตาของหลินหัวเย่เบิกกว้างทำสีหน้าไม่อยากจะเชื่อ คนเรามันเปลี่ยนกันได้หลินซีเหยียนไม่อยากที่พูดกับนางอีกและดึงเทียนเอ๋อเดินจากไป หลินหัวเย่จะปล่อยให้หลินซีเหยียนจากไปหลังจากที่ทำลายชื่อเสียงของนางไปแล้วได้อย่างไร แต่พอนางจะก้าวเท้าก็ได้ยินเสียงที่หนาวเย็นของหลินซีเหยียนก็ดังเข้ามาในหูของนางวันนี้ข้าจะใจดีปล่อยเจ้าไปก่อนข้าหวังให้เจ้ามีความสุขกับชีวิตในอนาคตนะ หลินหัวเย่ตัวแข็งทื่ออยู่กับทันทีและสีหน้าที่เกลียดชังของนางก็ปรากฏออกมา คนงามรอข้าด้วยซางกวนจิ่นก็ได้ตะโกนขึ้นมาแล้วรีบวิ่งไล่ตามไปทันที ผู้คนก็พากันหายไปเมื่อไม่มีเรื่องตื่นเต้นแล้วในบรรดานั้นมีผู้หญิงบางคนที่สายตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้นที่ได้รู้ความลับเข้าดูเหมือนว่าเรื่องนี้คงจะแพร่กระจายไปทั่วทั้งเมืองให้ทุกคนได้รู้ในไม่ช้า ซางกวนจิ่นนั้นไล่ตามหลินซีเหยียนไปไม่ทันเขามองหารอบๆก็ไม่พบจึงรู้สึกเสียใจมากที่ในที่สุดก็พบคนที่เขาสนใจแต่สุดท้ายก็หายไปสุดท้ายเขาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องกลับทางเดิมณพระราชวังรัตติกาลเจียงหวายเย่ก็ได้ฟังรายงานจากอันซานเจียหวายเย่ก็ได้รู้ว่าหลินซีเหยียนนั้นได้ไปยั่วซางกวนจิ่นเข้าให้แล้วทำให้สีหน้าของเขาก็ได้มืดดำขึ้นมาผู้หญิงคนนี้ทำให้กังวลได้ไม่หยุดหย่อนจริงๆทันทีที่รายงานจบก็ได้ยินเสียงเดินที่ข้างนอกห้องอันซานก็ได้ซ่อนเร้นไปในความมืดทันที องค์ชายเย่เจ้ากะเสียงหลินซีเหยียนดังขึ้นมาอย่างอ่อนโยนจากตรงประตูห้อง เจียงหวายเย่ก็ได้ยิ้มขึ้นมาแล้วกล่าวเข้ามาได้ เมื่อเข้ามาให้ห้องทำงานเทียนเอ๋อก็ได้โผล่หัวออกมาจากด้านหลังของหลินซีเหยียนเมื่อมองเข้าไปในห้องทำงานนี้แล้วเขาก็ไม่พบใครอื่นนอกจากเจียงหวายเย่ท่านแม่บอกว่าท่านจะรับข้าเป็นศิษย์อย่างนั้นเหรอขอรับ เทียนเอ๋อมานี่สิเจียงหวายเย่มองไปที่เทียนเอ๋อแล้ว กล่าว เจ้าลูกชิ้นก็ได้มองไปที่หลินซีเหยียนและหลังจากที่แม่ของเขาผงกหัวเขาก็ได้เดินเข้าไปหาอ้อมแขนของเจียงหวายเย่อย่างยินดีท่านลุงเย่ท่านคือท่านอาจารย์ที่แม่ของข้าหาให้จริงๆเหรอขอรับ ใช่แล้วเจียงหวายเย่ยักคิ้วของเขาแล้วพูดกับเจ้าลูกชิ้นที่อยู่ในอ้อมแขนของเขา เจ้าลูกชิ้นก็รู้สึกตกใจเล็กน้อยเมื่อมองไปที่สายตาแปลกๆของเจียวหวายเย่แล้วแล้วคิ้วเล็กๆบนใบหน้าของเขาก็ได้ขมวดเข้าหากันแล้วถามท่านลุงเย่ท่านแม่ของข้าเป็นคนโลภในเงินมากไม่ใช่ว่าท่านแม่ขายข้าให้ไปเป็นคนคุ้มกันของท่านหรอกเหรอ มุมปากของหลินซีเหยียนก็กระตุกขึ้นมาทันที จากนั้นก็หันหน้าหลบราวกับว่านางไม่รู้เรื่องนี้ แล้วเจียงหวายเย่ก็ได้มองไปที่เทียนเอ๋ออย่างสนใจและถามด้วยเสียงอ่อนโยน เทียนเอ๋อเจ้าต่อสู้เก่งมากไหม เมื่อคำถามนี้ได้เข้าหูของเจ้าลูกชิ้นเขาก็ได้กระโดดลงจากอ้อมแขนของเจียงหวายเย่แล้วก็ทำท่าทางที่ดูองอาจถ้าไม่ติดเรื่องแขนที่เล็กและขาที่สั้นแต่ก็ดูน่ารักดีแล้วเขาก็พูดขึ้นมาข้าหลินเทียนชื่อถึงจะไร้ประสบการณ์แต่เป็นอัจฉริยะเรื่องการต่อสู้